I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มแน่สื่ออิตาเลียนตีข่าวลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อกองกลางของอินเตอร์มิลานนั่นก็คือนิโคโล บาเรล่าสื่อของอิตาลีออกมาตีข่าวอีกแล้วนะครับหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังตีข่าวไม่เลิกโดยล่าสุดเป็นกัชโชเดเมกาโตเว็บนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลีตีข่าวว่าลิเวอร์พูลนะครับพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน 60 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวนิโคโล บาเรล่าจากอินเตอร์มิลานในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หรือตลาดรอบ2นะครับโดยหลังจากที่มีข่าวว่าอินเตอร์มิลานก็พร้อมที่จะปล่อยกองกลางทีมชาติอิตาลีออกจากทีมเช่นเดียวกันในช่วงตลาดเปิดหน้าหนาวนี้หรือเดือนมกราคมโดยสื่อก็ได้รายงานว่าอินเตอร์ก็อยากได้ราคาค่าตัวของนิโคโล บาเรล่าราวๆ 60 ล้านปอนด์โดยสำหรับบาเรล่านะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะทีมชาติอิตาลีที่เป็นตัวทีเด็ดเลยครับเป็นนักเตะเชิงเกมรุกนะครับเป็นนักเตะสร้างสรรค์เกมรุกที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปซึ่งรายงานยังเพิ่มเติมอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลก็ไม่อยากรอจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับอยากจะซื้อในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยตลาดรอบ2นะครับก็คือหงจะเอาให้ได้นะครับสำหรับนิโคโล บาเรล่าซึ่งเป็นสื่อจากอิตาลีนะครับตีมาทางฝั่งเดียวนะครับท่านผู้ชมต้องมาลุ้นกันว่าจะยื่นซื้อจริงๆหรือไม่ส่วนนิโคโล บาเรล่ากับลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกันมานานแล้วนะฮะว่าอยากได้จริงๆนะครับแต่ตัวนักเตะออกมายืนยันว่าเขายังอยากอยู่กับอินเตอร์มิลานแต่ณตอนนี้อินเตอร์มิลานนะครับสถานการณ์ทางด้านการเงินไม่ค่อยดีนักและก็อยากได้เงินจำนวน 60 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของนิโคโล บาเรล่าอาจจะมีสิทธิ์นะครับที่จะยอมปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดรอบที่ 2 นี้ก็เป็นไปได้ที่มานะครับนั่นก็คือกัชโชดิเมกาโตเว็บสื่อของอิตาลี หนูดันแคนสับเอเย่นตอแหลหลอกไปฟิออทำชีวิตพังเรียกได้ว่าเจ้าหนูบ๊อบบี้ดันแคนนะครับอดีตวรรณกิจหงแดงลิเวอร์พูลออกโรงสับซาอิดรูบี้เอเย่นคนดังที่ทำลายชีวิตของเขาหลังจากที่เป็นคนชักนำให้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นของฟิออเรนติน่าโดยให้จากลาลิเวอร์พูลเมื่อปี 2009 แฟนบอลคงจะรู้ดีนะครับว่าเจ้าหนูบ๊อบบี้ดันแคนนั้นเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลและเป็นลูกพี่ลูกน้องของสตีเวน เจอราร์ดซึ่งก็ตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อ 4 ปีที่แล้วหลังจากเอเย่นของเจ้าหนูรายนี้เคยออกมาโจมตีลิเวอร์พูลว่ากีดกันไม่ให้หัวหอกดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย 18 ปีณขณะนั้นย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยการเคลื่อนไหวในครั้งนั้นจบลงที่ดันแคนได้ย้ายตามคำแนะนำของเอเย่นไปเล่นกับฟิออเรนติน่าในอิตาลีด้วยค่าตัว 1.8 ล้านปอนด์เพื่อหวังที่จะได้ลงสนามมากขึ้นโดยก่อนที่เจ้าหนูบ๊อบบี้ดันแคนจะย้ายไปสู่ฟิออเรนติน่าในปีนั้นนะครับเจอเก้นคล็อปก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าให้อยู่กับลิเวอร์พูลเพื่อพัฒนาฝีเท้าเดี๋ยวก็จะมีทีมใหญ่ซื้อตัวไปเองนะครับก็ไม่เชื่อคำบอสนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้ซะเลยโดยล่าสุดนะครับเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ เริ่มต้นหลังจากที่รูบี้ไปให้สัมภาษณ์กับท็อปสปอร์ตเมื่อวันจันทร์ยืนกรานว่าเขาพยายามเตือนให้ดันแคนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแล้ว จริงๆผมแนะนำให้เขาอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพยายามบอกกับทุกคน อาชีพของผมก็คือทำให้ดีที่สุดสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะฝ่ายที่ซื้อสโมสรหรือขายสโมสรรูบี้กล่าว ในกรณีนี้คุณจะเชื่อผมหรือไม่ก็ได้ ผมคิดว่าเขาอยู่ต่อก็คือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะลิเวอร์พูลจะปั้นคน มันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น สุดท้ายมันค่อนข้างแย่กับลิเวอร์พูลซึ่งน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานนะครับบ๊อบบี้ดันแคนซึ่งก็โกรธมากได้ตอบกลับในทวิตเตอร์ซึ่งตำหนิสิ่งที่รูบี้อ้างถึงในทันที ทั้งคุณและผมต่างรู้ความจริง ดันแคนเขียนเอาไว้ ผมไม่เคยตัดสินใจหรือพูดอะไรในขณะที่คุณทำเพื่อตัวเอง โดยเขาเอาอาชีพการงานของผมไปเสี่ยง และเปลี่ยนชีวิตเด็กท้องถิ่นให้ต้องห่างไกลจากสโมสรในวัยเด็กของเขา ปล่อยให้ผมและครอบครัวต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนตลอดระยะเวลา 4 ปี เนื่องจากผมให้ความสำคัญกับการกอบกู้อาชีพของตัวเองกลับมาสู่ทางที่ควรจะเป็น แต่คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาเอ่ยชื่อผมออกกลางรายการสด ผมไม่ควรไว้ใจเอาอาชีพของผมไปฝากไว้ในมือคุณเลย ผมได้บทเรียนราคาแพงที่นั่น ผมได้แต่สวดอ้อนวอนหวังว่าคุณจะเรียนรู้ เพราะมันอาจจะไปทำลายอาชีพของเด็กหนุ่มคนอื่นๆอีกท่านี้บ๊อบบี้ดันแคนได้เซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าระยะสั้นนะครับ แต่ล้มเหลวไม่สามารถยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาในศึกกัลโชเซียได้สำเร็จ สุดท้ายแล้วในเดือนมกราคมปี 2020 เขาก็เปลี่ยนเอเย่นไปทำสัญญากับสปอร์ตโททัลส์ซึ่งเป็นเอเจนซี่จากเยอรมัน ต่อมาในปีเดียวกันเขาเซ็นสัญญา 3 ปีย้ายกลับมาเล่นกับดาร์บี้เคาน์ตี้แต่ก็ได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปแค่นัดเดียว หลังทีมแกะเขาเล็กมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก ตอนนี้บ๊อบบี้ดันแคนนะครับย้ายไปเล่นกับเรอัลปาลัมปาติกาลิเนนเซ่ทีมระดับดิวิชั่น 3 ของสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าอนาคตดับวูบเลยทีเดียวนะครับ บอกแล้วไม่เชื่อบอส สองแข้งลิเวอร์พูลเตรียมพิจารณาอนาคตหลังหลุดทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลนาบีเกต้าและอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนครับสองนักเตะของลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษเตรียมที่จะพิจารณาอนาคตของพวกเขาอย่างจริงจังหลังทั้งคู่ถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคข่าวนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโนที่เชื่อว่ากองกลางทั้งสองรายจะทบทวนเกี่ยวกับอนาคตในการค้าแข้งที่แอนฟิลด์ของตัวเองในขณะที่สัญญาของพวกเขาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยจะหมดลงในวันที่ 1 กรกฎาคมในปี 2024 ซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้รับการเสนอสัญญาชุดใหม่แต่อย่างใด โดยนักข่าวชาวอิตาเลียนเปิดเผยในเว็บไซต์ของตัวเองถึงสถานการณ์ของสองกองกลางว่าผมเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งสองคนจะพิจารณาอนาคตของตัวเองอย่างแน่นอนเกต้านั้นมีโอกาสในช่วงซัมเมอร์แต่ลิเวอร์พูลต้องการเก็บเขาไว้กับทีมเพราะเจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่ายังเป็นนักเตะคนสำคัญในการ rotation ของทีมอย่างไรก็ตามแม้ว่าเกต้าและแชมเบอร์เลนจะไม่มีชื่อในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นการตัดชื่อออกเพียงแค่ชั่วคราวเพื่อรอให้พวกเขาหายจากอาการบาดเจ็บเท่านั้นนะครับ คาวาโยรายล่าสุดเช็คแข้งหงแดงลิเวอร์พูลใครเจ็บบ้างก่อนบูนาโปลี เปิดชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่เจอโรคเดี้ยงเล่นงานก่อนดวลนาโปลีเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมคาดวันคัมแบ็กหลังฟาบิโอคาวาโยโชคร้ายเป็นคนล่าสุดนะครับ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงแดงประเดิมสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ด้วยการออกไปเยือนนาโปลีทีมแกร่งในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีในวันพุธที่ 7 กันยายนนี้ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งออกไปเสมอกับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองไป 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาและนี่คือรายชื่อนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนก่อนเจอนาโปลี 1. เควิน เคลเลเฮอร์บาดเจ็บโคนขาหนีบ วันที่คาดที่จะกลับมาก็คือวันที่ 7 กันยายนในเกมพบกับนาโปลีนักตะวันชาวไอริชมีปัญหาการบาดเจ็บโคนขาหนีบทำให้ยังไม่มีชื่อลงเล่นในฤดูกาลนี้แต่คาดกันว่าจะกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์หน้าโดยมีโอกาสเดินทางไปอิตาลีด้วย 2. อิบไรมาโกนาเต้บาดเจ็บหัวเข่าวันที่คาดการจะกลับมาก็คือวันที่ 1 ตุลาคมนัดพบกับไบรตันปากกลังทีมชาติฝรั่งเศสบาดเจ็บหัวเข่าในเกมปรีซีซั่นที่พบกับสตาร์บูและคาดกันว่าจะกลับมาช่วยทีมในครั้งหลังผ่านโปรแกรมพักเบรกทีมชาติในช่วงปลายเดือนนี้ 3. ติโก้ อัลคันตาราบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าวันที่คาดการจะกลับมาก็คือวันที่ 7 กันยายนนัดพบกับนาโปลีกองกลางจอมเทคนิคชาวสเปนบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลที่พบกับฟูลแลมและมีโอกาสกลับมาซ้อมในช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่จะถึงนะครับและล่าสุดก็ซ้อมแบบเต็มสูบแล้วก็พร้อมเป็นตัวเลือกในนัดเจอนาโปลี 4. อเล็ก อ็อกเล็ก แชมเบอร์เลนบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าวันที่คาดการณ์ว่าจะกลับมายังไม่มีกำหนดอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและยังไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่ 5. นาบีเกตาบาดเจ็บกล้ามเนื้อวันที่คาดการณ์ที่จะกลับมายังไม่มีกำหนดเหมือนกัน เกตาบาดเจ็บในช่วงปลายเดือนที่แล้วที่เพิ่งหายป่วยกลับมาและเจอร์เก้นคล็อปก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะกลับมาฟิตตอนไหนนะครับก็เลยถูกตัดชื่อออกจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 6. จอร์แดน แฮนเดอร์สันบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าวันที่คาดว่าจะกลับมายังไม่มีกำหนดแต่ล่าสุดยืนยันว่าน่าจะเป็น 3 สัปดาห์กัปตันทีมลิเวอร์พูลบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าในเกมชนะนิวคาสเซิล 2-1 และคาดการณ์ว่าจะพักถึง 3 สัปดาห์หรืออาจจะเลยไปถึง 4 สัปดาห์ สุดท้าย 7 ฟาบิโอ คาวาโยบาดเจ็บที่ขาวันที่จะกลับมาก็คือวันที่ 7 กันยายนพบกับนาโปลีเจ้าหนูคาวาโยเป็นนักเตะหงแดงรายล่าสุดที่เจอโรคเดี้ยงหลังเจ็บที่ขาเล็กน้อยจากเกมเสมอกับเอเวอร์ตันและเจอก็บอกว่าไม่ได้รุนแรงโดยจะทำการประเมินอีกทีก่อนเดินทางไปอิตาลี นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 กันยายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ